สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันนี้นะคะ พบกับวรดาผ้าครามอีกวันนี้เป็นคลิปที่สองของวันจันทร์นะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาจะมายกผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผืนใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดานะคะ จะยกในราคาพิเศษเลยนะคะ เอ เอ พรีเมียมของวรดาผ้าครามเป็นผ้านิ่มนะคะ ผ้าผืนใหญ่ ผ้าผืนใหญ่แต่มาขายในราคาพิเศษนะคะ ปกติผ้าผืนใหญ่ตัวนี้ขายผืนหนึ่งแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่วรดามาขายให้พ่อแม่พี่น้องในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่วงนี้เราสามารถจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องได้ทุกคนก็จัดให้ทุกคนนะคะ วันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นิ่ม เอ เอ พรีเมียมนะคะ นำเสนอเพียงผืนละห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จากช่องวรดาผ้าครามและ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ วรดาขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนวรดาเรื่อยมา ท่านต้องการอะไรหรือมีปัญหาที่ว่าดูไม่ชัดหรืออะไรก็โทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะ วรดาก็จะ add ไลน์ให้ท่านนะคะ ในวันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวนำเสนอสินค้าดีๆ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เป็นผืนใหญ่ที่สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆ วันนี้เราได้มาสิบกว่าผืนเท่านั้นเอง แต่วรดาก็ขอนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเลยนะคะ สวยงามนะคะ ผืนใหญ่นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number หนึ่งค่ะ number หนึ่งนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ งามมากนะคะ number หนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ แคปเลยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ สินค้าวันนี้สวยงามมากนะคะ สีม่วงงามนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ไปตัดชุดแสกก็ได้ ไปตัดชุดใส่ธรรมดาก็โอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องสวยงามมากนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ งามมากนะคะ ผ้านิ่มนะคะ สีตะกอผ้านิ่มมากนะคะ ต่อมาก็เป็น number สองนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลย number สองนี้ก็สวยนะคะ สวยสุดๆ เป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสีม่วงลายใหญ่นะคะ เป็นลายใหญ่ปกติลายใหญ่ต้องขายคนละราคานะคะ ขายสูงกว่านี้นะคะ แต่วันนี้วรดาก็มาพิเศษให้นะคะ ในราคาเดียวกันนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ ขอยกเป็น number สองรู้สึกฟ้าจะตกฝนจะลงอีกแล้วนี่แหละนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นสีม่วงลายหมี่ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์และแคปหน้าจอเข้ามาได้นะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะเวลานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ยกง่ายๆเอาชิวๆนะคะ สวยทุกผืนค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะได้ผ้าไม่สวยผ้าไม่ไม่มีเกรดนะคะ รับประกันนะคะ ผ้าของเราเกรด A แท้แน่นอนนะคะ เอ เอ พรีเมียมผืนใหญ่นะคะผืนหนึ่งห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะ ต่อมาวรดาก็จะมายกให้นะคะ อันนี้เป็นเครือขาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ในคลิปนี้วันนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะคามเครือขาวนะคะคามเครือขาวนะคะ สวยค่ะ สวยจริงนะคะ สวยจริงแท้แน่นอนนะคะ สวยจริงแท้แน่นอนห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ท่านเอาไปขายต่อก็ได้กำไรนะคะ เพราะว่าไม่มีใครขายราคานี้นะคะ ขายผืนหนึ่งเก้าร้อยบาทอยู่แล้ว มีวรดานี่แหละค่ะที่ขายราคาพิเศษนะคะ พิเศษ number สามนะคะคามเครือขาวนะคะ สวยค่ะห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งนิ่มนะคะ ไปตัดชุดแสกก็ได้ ตัดกระโปรงก็ได้นะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ number สามนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยค่ะ number สามผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่นี่ก็สวยนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูออกโอรสนะคะ ตัวนี้เรียกว่าชมพูออกโอรสนะคะพ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ ชมพูออกโอรสสวย number สี่นะคะ number สี่นะ ชมพูออกโอรสนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเราโอเค ผ้านิ่มนะคะสี่ตเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบรีบจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ลายละผืนนะคะ มีลายละผืนนะคะ ลายละผืนจริงๆค่ะ สวยงามนะคะ สินค้าเรางามมาแล้วมาอีก ขายแล้วขายอีกนะคะ สินค้าเรายังสวยคงที่นะคะ number ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะห้าร้อยแปดสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เข้ามา add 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 มาเลยนะคะ number ห้า ห้าร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้เขียวตองอ่อนงามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเรามีกิ่งพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นลายนะคะ ลายตาสับปะรดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ลายนี้ทำยากนะคะ ลายนี้ทำยากเพราะมันเป็นลายเล็กนะคะ แต่เรายังมีความสามารถทำได้นะคะ กลุ่มแม่กีทอเก่งมากนะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นสีส้มสดเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีส้มสดค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ number หกนะคะ วรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบนะคะ ยกเพื่อคุณภาพและมิตรภาพของแม่ค้าและลูกค้านะคะ เราก็ขายในราคาที่แบบซื้อแล้วให้รักกันนะคะ ซื้อแล้วคิดถึงกันนะคะ ซื้อสินค้าแล้วก็คิดถึง โอ้ยคิดถึงคุณน้องวรดา วรดาจะเน้นหนักคือซื้อแล้วคิดถึงกันนะคะ ไม่ใช่ซื้อแล้วโอ้ยไม่ไปร้านนั้นกลัวกลัวไม่เอา เราจะเอาระบบซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ม่วงนะคะนี่สวยนะคะ งามนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าม่วงอ่อนนะคะ ม่วงอมกีบกุหลาบนะคะ ตัวนี้ม่วงอมกีบกุหลาบนะคะเขาเรียกม่วงอมกีบกุหลาบนะคะ number เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อท่านต้องการให้ท่านแคปหน้าจอตรงกับเบอร์นะคะนะคะ สินค้าเราแน่นอน นิ่มก็นิ่มนะคะ ใหญ่ก็ใหญ่นะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ สวยนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ number เจ็ดค่ะห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าเรานะคะ สินค้าเรางาม ลายก็สวยเนื้อก็ดีนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ เอ เอ พรีเมียมหมายถึงผืนใหญ่นะคะ ใหญ่งามมากนะคะ ไปแล้วแต่คนละลายนะคะ อันนี้เป็นลายหัวใจเสียบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ ลายหัวใจเสียบนะคะ สวยค่ะ มีลายละผืนนะคะ มีลายละผืนนะคะ ตอนนี้ถ้าท่านสนใจท่านรีบแคปเลยนะคะ มีลายละผืนค่ะ สีสดงามมากนะคะ สินค้าของวรดามีพิเศษมาเรื่อยๆนะคะ มีมาเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ซื้อได้ช็อป ซื้อไปฝากลูกหลานนะคะ ซื้อไปฝากช่วงงาน ปีใหม่จะไม่ได้นะคะ สินค้าราคานี้นะคะ แม้แต่งานอยู่ที่ต่างจังหวัดหรืองานอยู่ที่ในกรุงเทพนะคะวรดาเราอยู่พื้นที่นะคะ พื้นที่ของสกลนครเราก็ขายได้ในราคาเท่านี้ แต่ถ้าไปที่อื่นต้องมีค่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทุกคนทุกท่านก็ต้องบวกเพิ่มเติมนะคะ แต่เรามีพิเศษอยู่แล้วนะคะ ชมพูดูลายดีๆนะคะ เป็นลายกัดนะคะ ผ้าของเราแต่ละผืนจะถึงเอาไปโอบอีกครั้งหนึ่งเอาไปแคะลายอีกครั้งหนึ่งเอาไปเคลือบอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าลายโอบนะคะ บางที่บางบางที่บางไอลายนี่จะไม่มีลายชัดเจนคือไม่ได้โอบอีกรอบนะคะ แต่ผ้าของวรดาจะโอบลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะชัดครบเจนนะคะ อันนี้ number เก้านะคะ ชัดเจนนะคะ number เก้าห้าร้อยแปดสิบเหมือนกันนะคะ เราจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพในราคาพิเศษเลยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายสินค้าเราสวยจริงนะคะการันตีได้นะคะ number เก้านะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ ท่านสนใจผืนไหนโอเคนะคะ รับได้นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่าน add ไลน์หาวรจำเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวงามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยงามผ้านิ่มนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ เขียวสไลด์สามทีโทนเขียวตองอ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เขียวนวลงามมากนะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ แคปเลย สนใจแคปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขาย สินค้าเราโอเคนะคะ เอาไปขายต่อไม่อายใครนะคะ สินค้าเรามีคุณภาพนะคะ สินค้าดีนะคะ อันนี้ยกเป็น number สิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอยกเป็น number สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอแต่สินค้าดีๆ งามๆนะคะ เป็นผ้า เอ เอ พรีเมียมสีหวานนะคะ สีหวานสีสดนะคะ ห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปแคปเข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอแต่สินค้าดีๆนะคะ งามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้นะคะ ท่านใดสนใจแคปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเข้ามาเลย สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ มีอยู่ผืนเดียว คลิปที่แล้ววรดาขายผิดนะคะ ขอไอขอไอขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องเป็นลายนกยูงจะเป็นคนละราคานะคะ แต่วรดาไปยกขายขาดทุนเลยนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พิเศษเหมือนเดิมนะคะ ลายนกยุงนี้จะหกร้อยบาทนะคะขอให้ท่านแคปหน้าจอได้นะคะลายนกยุงหกร้อยบาท สีหวานงามมากนะคะมีผืนเดียวนะคะแม่จ๋ามีผืนเดียวนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะมีผืนเดียวนะคะแม่จ๋ามีผืนเดียวนะคะสีหวานมากนะคะสีสวยลายนกยุงหกร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะแคปหน้าจอมาเลยมีผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะมีผืนเดียวนะจ๊ะมีผืนเดียวนะคะ เดี๋ยวรวนอันนี้นะคะอันนี้ก็มีผืนเดียวรู้สึกว่าคุณแม่อะไรนี่แหละจองไว้แล้วแหละวรดาก็ลืมเอาขอยกคลิปให้กันแล้วกันนะคะขอยกคลิปถ้าคุณแม่จะเอาคุณแม่ก็ทักเลยนะคะหนูลืมแล้ว อ่าคุณคุณแม่คุณย่าแต๋วหรือใครนี่แหละอันนี้ลายนกยุงนะคะท่านบอกให้หาให้สีเข้มนะคะได้ผืนเดียวนะคะวันนี้หกร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะหกร้อยบาทนะคะลายนกยุงคามแท้คามเข้มนะคะหกร้อยบาทมีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียว number สิบสองนะคะแม่จ๋า number สิบสอง หกร้อยบาทนะคะลายนกยุงนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะรีบ add ไลน์มาเลยลายนกยุงมีผืนเดียวนะคะหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทนะคะผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะสวยงามค่ะเป็นคามแท้ของสกลนครคามเต็มนะคะอันนี้เรียกคามเต็มนะคะ คามเต็มคามเข้มนะคะสวยงามลายนกยุงนะคะหกร้อยบาทนะคะลายนกคะมีมีจริงพร้อมขายสินค้าสวยงามทุกผืนนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามแม่แม่จ๋ารอวรดานิดหนึ่งนะคะวรดาเห็นท่านไลน์เข้ามาอยู่เดี๋ยววรดาจะกดกลับไปนะคะเพราะว่าเราไลฟ์สดหรือเราอัดคลิปมันจะสามารถรับไม่ได้นะคะขออภัยด้วยค่ะเดี๋ยวหนูจะโทรกลับนะคะคุณแม่ที่ท่านโทรมานะคะวันนี้เราก็มีสินค้างามๆมาให้นะคะฝากขอบคุณทุกคนที่เมตตานะคะ วันนี้อยู่คนเดียวค่ะหลานสาวไปโรงเรียนค่ะน้องอองฟองไปโรงเรียนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ